เอาละครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมื้อนี้พบกับผมกับช่อง NONPOR Channel นะครับ เห็นก่อนเห็นอยู่นานเห็นเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราไปเดินตลาดมานะเราได้ตั๊กแตนมา ประมาณสองร้อยครับก็เด็ดปีกเด็ดหยังก็เป็นโตเป็นโตเน่าโตเสียโตหยังไปก็ดึกทิ้งแน่นะครับก็เหลือประมาณครึ่งหนึงนะครับเนาะนี่ก็เด็ดปีกเรียบร้อยแล้วก็สิได้ประมาณนี้ผมเด็ดปีกแล้วเนาะนี่ ชัดบ่เนาะนี่ เด็ดปีกออกแล้วนะครับ มันก็สิบ่สดปานใดดอกนะ แล้วทีนี้ก็ เราก็ล้างน้ำใส่หลายน้ำจักหน่อยล้างน้ำเกลือนะครับ นี่ มันก็สิบ่โตใหญ่ทันได้เต็มที่นะครับ ตัวนี้ก็สิเละไปเลยนี่ตัวนี้ก็ลงมาครับดึกดึกเข้าบ้าไปเลย นี่ถ้าว่าตัวใหญ่มันสิเป็นสีจั่งซี้ นะกล้องกล้องบ่โฟกัส นี่นะ นี่จั่งซี้ นะ ลางตัวก็อ่อนๆอยู่ก็ เดี๋ยวสิจับให้เบิ่งนะครับตัวอ่อนสิเป็นจั่งใดนี่สิเป็นจั่งซี้นี่ นี่ครับมันสิปีกสั้นๆนะ นี่ อ่ะผมล้างน้ำเสร็จเรียบ เรียบร้อยแล้วล่ะนี่ทีนี้ผมก็จะ เอาออก แล้วก็สิไปทอดนะครับนะ เอาละครับนี่ก็ทอดจนกรอบนะครับฟังจากเสียง อือหือ กรอบกันสนั่นจอครับ นี่ที่นี่เขาจะมาปรุงเครื่องนะครับใส่ตามชอบเลยนะนี่ผงปรุงรส หมูหรือไก่ก็ได้เด้อ ว้ายผมใส่แบบจัดหนักเลย จะไปซาวแห้งนี่ ซอสจักหน่อยหนึ่ง ฉ่ำๆเลยนี่เค็ม จนยางเดาไปเลยว้ายสั้น โอ้ย เล้งไว้แล้วตัวใดอ่ะพี่น้องเล้งไว้แล้วนี่ตัวนี้ โอ้เบิ่งติดสอนก็ยัง นัวดีอยู่เนี่ย เบิ่งเด้อซิมกำลังกล้องให้เบิ่ง อื้อหือ อืม อืม เอาละครับมาซิมกันเบิ่งนะพี่น้องนะ นี่โห กรอบ ขนาดนักเลย อ่ะ นี่ อืม อูมามิ โอ้นี่หินมิตรขา อืม กับแกล้มอย่างดี ตอนนี้กำลังมาแรงครับตลาด ปาทังก้าหรือว่าตั๊กแตน ผมกำลังสิเลี้ยงให้กันมา อืมเบิ่ง ทอดกรอบโพด ยุง อืม อูมามิ ขนาดนักเลย อืม ขูดกะทิหอมๆนะ อืม อืม เอาละครับพี่น้อง อันนี้คือจ้งไว้ทีมงานจังหน่อย นะ ที่ได้จวดได้แก้มได้จวดยังนะ สำหรับคลิปนี้ผู้ใดท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนะครับ เป็นกำลังใจช่องผู้นำด้วยกันฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เอ้าวนไปวนมานะครับกดกระดิ่งนำนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้กับว่ามีอย่างไรนะครับเมนูง่ายๆลองให้กินเบิ้งนะครับเนาะ อ่ะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ของแพง ตามถ้วยหาสิบเบิดนี่ประมาณสองร้อย อ่ะ